ช่วงนี้นะคะมีข่าวการขุดพบน้ำนะคะที่เป็นน้ำแร่ที่พุ่งออกมาจากใต้ดิน น้ำแร่นั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายเราจริง แต่น้ำแร่ก็มีโทษสำหรับคนบางคนเหมือนกัน เพราะคนบางคนเป็นโรค บางชนิดนะคะ ไม่สามารถทานน้ำแร่ได้ เรามาทำความรู้จักคำว่าน้ำแร่กันก่อนนะคะ ข้อมูลนี้เราได้มาจากกรมอนามัย น้ำแร่ก็จะหมายถึงน้ำดื่มที่ได้จากแหล่งน้ำใต้ดินตามธรรมชาตินะคะ และมีแร่ธาตุบางชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพและร่างกาย ซึ่งละลายอยู่ อันแสดงถึงคุณสมบัติเฉพาะของแหล่งน้ำนั้นๆนะคะ นี่คือความหมายของน้ำแร่ชนิดนั้นๆนะคะ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจกับคนที่เป็นโรคต่อไปนี้นะคะ ไม่ควรดื่มน้ำแร่นะคะ อันที่หนึ่งเลยนะคะโรคที่หนึ่งเลยก็คือผู้ป่วยที่มีอาการบวมน้ำหรือว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคไตอยู่นะคะ คือแขนขาจะบวมแบบนี้แล้วก็เป็นโรคไตนะคะ ไม่ควรดื่มน้ำแร่ ต่อไปนะคะก็เป็นผู้ป่วยที่มีการทำงานของหัวใจนั้นผิดปกติ การทำงานหัวใจผิดปกตินั้นมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ก็ต้องระมัดระวัง ผู้ป่วยต่อไปนะคะ คือผู้ป่วยที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง อันตรายนะคะ คนที่เป็นโรคความดันโลหิตสูงนั้น สามารถทำให้เส้นเลือดในสมองนั้นแตกได้ ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลย ต่อไปนะคะ ผู้ป่วยที่มีการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไปนะคะ คือบางคนก็กรดไหลย้อน บางคนก็หลั่งกรดออกมามาก เพราะฉะนั้นการที่กรดหลั่งออกมาในกระเพาะมากๆนั้น มันก็เป็นอันตรายต่อร่างกายอยู่แล้ว ถ้าเรากินน้ำแร่ที่มีสารกระตุ้นเข้าไปก็จะเกิดอันตรายมากขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ป่วยที่มีโรคระบบทางเดินหายใจ ที่มีภาวะหลอดลมหดเกร็งนะคะคำว่าภาวะหลอดลมหดเกร็งหรือว่าระบบการหายใจนี้ก็เป็นอันตรายอยู่แล้วนะคะ ถ้าเราไปดื่มน้ำแร่ที่มีสารช่วยกระตุ้น การทำงานอันนี้ทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูส่วนประกอบที่สำคัญของน้ำแร่กันบ้าง น้ำแร่จะมีแร่ธาตุต่างๆ เป็นส่วนประกอบจะมากหรือน้อยนั้นก็ขึ้นอยู่กับชนิดหินที่น้ำไหลผ่าน ดังนั้นน้ำแร่ธาตุแต่ละแหล่งจะมีแร่ธาตุที่แตกต่างกันไป ซึ่งแร่ธาตุที่พบเป็นส่วนใหญ่ก็จะได้แก่แคลเซียม แมกนีเซียม โซเดียม โพแทสเซียม ไบคาร์บอเนต คลอไรด์และซัลเฟตนะคะ ส่วนแร่ธาตุอื่นๆที่พบใน น้ำแร่นั้นและมีปริมาณน้อยก็เช่นฟลูออไรด์ซิลิเนียม แมงกานีสนะคะ ต่อไปเรามารู้จักเกี่ยวกับมาตรฐานน้ำแร่ที่เราควรบริโภคนะคะ น้ำแร่ที่ควรบริโภคนะคะ น้ำแร่ก็เป็นเครื่องดื่มเพื่อบริโภค แต่ต้องมีคุณภาพเหมาะสมนะคะ บริโภคได้อย่างปลอดภัยตามมาตรฐานการผลิตอุตสาหกรรม น้ำแร่นั้นเวลาผลิตก็ต้องมีมาตรฐานมอก.รับรองนะคะ โดยน้ำแร่ที่ดีนั้นจะต้องมีคุณลักษณะใส ไม่มีตะกอน ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น มีแร่ธาตุในปริมาณที่ไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดนะคะ แล้วก็ไม่พบเชื้อจุลินทรีย์ที่ทำให้เกิดโรคและปริมาณสารปนเปื้อนต่างๆ ที่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะคะ ซึ่งสารต่างๆเหล่านั้นก็ได้แก่กัมมันตภาพรังสี รวมถึงอัลฟา บีตา และไซยาไนด์ ซึ่งจะต้องมีไม่เกินมาตรฐานนะคะ คือไม่เกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดเอาไว้ น้ำแร่ที่ควรบริโภคนั้นจะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ประเภท มีน้ำแร่ชนิดไหนบ้างเป็นแบบไหนบ้าง มาดูกันเลยนะจ๊ะ ประเภทที่1นะคะคือน้ำแร่ประเภทที่ไม่มีคาร์บอเนต น้ำแร่ที่ไม่มีคาร์บอเนตนั้นก็หมายถึงน้ำแร่ที่ได้จากหลังจากการบรรจุแล้วนะคะมีปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เท่ากับหรือใกล้เคียงกับปริมาณน้ำที่มีอยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาตินั้นๆ ต่อไปนะคะน้ำแร่ประเภทที่2นะคะน้ำแร่ประเภทที่ไม่มีคาร์บอเนตก็คือน้ำแร่ที่ หลังจากการบรรจุแล้วไม่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณซึ่งทำให้เกิดการละลายของเกลือไฮโดรเจนคาร์บอเนตที่มีอยู่ในน้ำนั้นนะคะ น้ำแร่ประเภทที่3ก็คือน้ำแร่ประเภทกระจัดคาร์บอเนตหมายถึงน้ำแร่ที่หลังจากบรรจุขวดเรียบร้อยแล้วนะคะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์น้อยปริมาณน้อยน้อยกว่า น้ำแร่แหล่งธรรมชาติที่เรามาผลิตนะคะ ต่อไปนะคะน้ำแร่ประเภทเติมคาร์บอนไดออกไซด์จากแหล่งกำเนิดก็คือหลังจากได้น้ำแร่มาแล้วนะคะเติมคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปนะคะแล้วก็นำมาผลิตบรรจุขวดให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมีมากกว่าปริมาณน้ำแร่ที่เราได้มาจากธรรมชาติของแหล่งน้ำนั้นๆ ประเภทที่5น้ำแร่ประเภทเติมคาร์บอเนตก็คือหมายถึงน้ำแร่ที่ได้จากแหล่งธรรมชาติแล้วนำน้ำแร่มาเติมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ลงไปในการบรรจุขวดครั้งนั้นๆนะคะ คิดว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านเลยนะคะอันดับแรกเลยทำให้เราทราบว่าเราเป็นโรคต่างๆที่นำไปแล้วนำเสนอไปแล้วนะคะไม่ควรดื่มน้ำแร่และอันที่2นะคะประโยชน์ที่2ทำให้เราทราบว่าน้ำแร่ที่เราดื่มแต่ละชนิดนั้นเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างมีน้ำแร่กี่ประเภทนะคะ อย่าลืมนะคะถ้าชอบคลิปของเราสาระดีๆของเราที่นำเสนออย่าลืมกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อๆกันนะจ๊ะพบกันในคลิปต่อไปจ้า